สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการ paenookitty TV กับผม เป้นะ วันนี้เราจะมา รีวิวเซิร์ฟของผมมาอีกแล้วนะ อ่า แล้วผมจะมาสอนทำเป็นตัวหนังสือสีนะฮะอ่า วิธีทำก็คือ ให้คุณ กดตัว S นะ S เนี่ย S นะแล้วให้กดอะไรฮะ อ่า แล้วก็เลือกสีที่ต้องการผมเลผมเลขที่โรงเรียนก็เลขสีฮะ อ่า แล้วก็พิมพ์ไปฮะ พิมพ์ได้ก็ได้ ภาษาไทยก็ได้ฮะ นี่ฮะ T V R เข้าไป search มันจะเห็นนะ ว่ายเข้าไม่ได้ อ๋อ เดี๋ยวนะ ผมเริ่มเปิด ไปเนื้อไปเนื้อ อีเมลเยอะเลย นี่คือแอปเปิด ใครจะเอาก็อยู่ข้างบนเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ L E T L E T นะแล้วเป็นวรรคแล้วก็ U U อะไรเนี่ย ถ้ามีลายอะไรก็ขออภัยนะ อ๋อทำไมเปิดไม่ได้นะ เดี๋ยว นะ เดี๋ยวนะฮะ P A E ฮะ T V เหมือนเดิมฮะ ดูที่มันจะตั้งไหมได้ไหม อะไรไปนะไปนะฮะ อ่าไปนึงฮะ มาแล้ว เอ้าอยู่ไหนวะ เอ้ยไม่เห็นมีเลย งงว่าตอนนี้ไม่เห็นมีเลย เอ้า นี่ฮะหนึ่งแปดสองหกเก้า เดี๋ยวไปนะฮะขอดูก่อน อ้าวเป็นไรวะ เดี๋ยวไปนะไปดูก่อนเอ้าไม่ใช่ นี่ฮะ ได้เปิดหรือเปล่า น่าจะได้เปิดนะ โอ้นานว่ะ มา มาละ นานจุง นาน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  นานจริง นานนานนาน นานนะเนี่ย นานนะเจ้า มาเลยสิ จ้า อ้าวไม่มา ก็ อ้าว แปลกนะ ลองออกเกมแล้วเข้าใหม่ฮะ เดี๋ยวนะ ถ้ามันขีดใต้รางเนี่ย อ่ะคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะ แอล พี ก็ตามนี้ฮะ เดี๋ยวนะมันต้องปิดเครื่อง มันต้องปิดนะ เนี่ย แอล พี เอ หนึ่งแปดสองหกเก้า L E T T จุด ซี ซี นะ แต่ผมเข้าไม่ได้ฮะ คลิปนี้ก็ต้องขอลา เอาข้าว เอาเข้าได้แล้ว เอาก็รีวิวกันต่อเลยฮะ โอเคนะ อ่า แต่ผมไม่ชอบไอ้สีดำๆตรงเนี้ย มัน เป็นยังไงไม่รู้ อ่า มา G M E M O D E แล้วก็หนึ่งต่อไป เอ้า your do dot and switch เดี๋ยวฮะ อ่า คลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้อย่างเงี้ย อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะฮะ และกดติดตามนะ เพื่อเป็นการทำคลิปจากพวกผมนะฮะ อ่า ถ้าชอบกดแชร์ ถ้าใช่กด เอ้ย ไม่ใช่ฮะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าไม่ชอบกดแชร์ นะ คลิปนี้ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ เอาไม่ใช่จะปิดเครื่อง เอ้า จะปิด เออ